สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆช่องทาง YouTube และ Facebook นะคะ ช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP หรือว่าคุณพิมพ์ SP นะคะรังสิตลำลูกกาคลองสี่นะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะ วิธีการเย็บหัวม่านตาไก่ที่เป็นผ้ายืดนะคะ มีน้องๆถามมาว่าพี่พิมพ์เย็บหัวม่านตาไก่ที่เป็นผ้ายืดอะเย็บอย่างไรนะคะ วิธีการเย็บก็ง่ายๆค่ะนะคะ เราจะใช้เคมีนะคะเก้าเซนติเมตรนะคะ เป็นเคมีมาตรฐานนะคะ เคมีก็จะมีหลายอย่างมากเลยค่ะ จะเคมีสปัน เคมีผ้านะคะ แต่เคมีที่เราใช้นี่สามารถโดนน้ำได้ถึงสองครั้งนะคะ ซักได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง หรือถ้าคนไหนลูกค้าคนไหนไม่ซีเรียสนะคะ ใช้ได้ตลอดไปเลยค่ะนะคะอายุการใช้งานก็สิบปีนะคะ เราคัดสรรนะคะสำหรับลูกค้าของเรานะคะ มาชมตามรีวิวเลยนะคะนะคะ วิธีการเย็บนะคะเพื่อนๆนะคะ เราอย่าฝืนจักรนะคะ ปล่อยจักรไปตามธรรมชาติเลยค่ะนะคะ เราเราเย็บแบบแบบปล่อยจักรไปตามสบายนะคะ อย่าดึงผ้านะคะ ผ้ายืดห้ามดึงนะคะ ปล่อยให้จักรมันถีบไปตาม ไปแบบตามแรงที่จักรที่อยากแบบคือพูดง่ายๆอย่าไปฝืนนะคะ เราแค่ประคองผ้าแค่นั้นเองค่ะ ประคองผ้าแล้วก็เคมีนะคะ เย็บนะคะ เย็บไปเรื่อยๆเลยค่ะนะคะ เราเย็บไปอย่างนี้นะคะจนสุดตะเข็บผ้าที่เราตัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมวิธีการเข้าหัวนะคะ ตอนนี้เราหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ มาแล้วค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะเราเย็บแล้วนะคะหนึ่งรอบนะคะ ที่เราจะดึงนะคะ เคมีก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ แข็งๆแบบนี้เลยนะคะ เรานะคะจะต้องตัดนะคะ ริมผ้าให้เรียบร้อยนะคะ ริมผ้านี้นะคะ เราจะเย็บก่อนตัดก็ได้นะคะ หรือตัดหรือว่า เย็บไอหรือว่าตัดเย็บแล้วตัด หรือว่าตัดกันมาเย็บก็ได้นะคะ ผลลัพธ์ไม่ต่างกันค่ะ อยู่ที่ความถนัดของแต่ละบุคคลนะคะ มาค่ะเราก็ตัดกันนะคะ เราตัดนะคะ เราก็ใช้กรรไกรธรรมดานี่นะคะ ตัดไปเลยนะคะ ผ้าตัวนี้นะคะจะเป็นผ้าม่านนะคะ ยู วี protection นะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าต้องแยกให้ออกนะคะว่าผ้า ยู วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือผ้าที่เคลือบด้วยซิลิโคนนะคะ เคลือบด้วยโฟมนะคะ อันนั้นนะคะ จะเป็น ยู วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อายุการใช้งานนะคะ ไม่กล้าบอกแล้วก็ไม่กล้ารับประกันนะคะ เพราะว่าแดดเมืองไทยมันแรงแล้วก็มันชื้นนะคะ มันหลุดได้นะคะ แต่ถ้าเป็นผ้า Dream Out ที่พิมพ์กำลังเย็บอยู่นะคะ สามารถกัน ยู วี ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถซักทำความสะอาดได้ โดนน้ำได้นะ คุณภาพของผ้าก็จะคงตัวนะคะ ยืดหยุ่นแล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะคะ เราแยกประเภทของผ้ากันก่อนนะคะ นะคะ แล้วก็ตัดค่ะนะคะ ตัดอย่างนี้ค่ะ ตัดให้ชิดริมสุดเลยนะคะ ตัดไปเรื่อยๆค่ะนะคะ ตัดไปจนสุดตะเข็บเลยนะคะ ตัดไปเรื่อยๆนะคะ หยุดวิดีโอไว้กันนะคะ ต่อไปค่ะ เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ้าตรงนี้นะคะ เป็นริมผ้านะคะ เราอย่าทิ้งนะคะ เอาไว้รัดนะคะ ผ้าโปร่งผ้าทึบที่เป็นม่านจีบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ นี่เล็กๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเข้าหัวกันค่ะนะคะ วิธีการเข้าหัวนะคะ ผ้าที่เป็นผ้ายืดนะคะ เพื่อนๆนะคะ ลองไปทำดูนะคะ พิมพ์ทำให้ดูแต่พิมพ์จะไม่บอกหมดนะคะ ถ้าคนไหนอยากเรียนรู้นะคะ ต้องมาเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ถ้าทำตามคลิปวิดีโอที่พิมพ์ลงให้ดูนะคะทำได้ทุกคนค่ะนะคะ สามารถ ดี ไอ วาย Mix and Match นะคะทำได้เลยนะคะ ได้นะคะเราก็ใช้ได้นะคะ สีที่ใกล้เคียงนะคะกับ ตัวผ้ามากที่สุดเลยนะคะจำไว้เลยนะคะ วิธีการเย็บผ้านะคะ ด้ายจะต้องอ่อนกว่าสีของตัวผ้าม่านนะคะ อย่าเอาสีเข้มหรือสีเหมือนกันไปเย็บผ้าตัวเดียวกันนะคะ เราต้องใช้สีที่อ่อนกว่าผ้าจริงนะคะนิดเดียวค่ะ ถ้าเราเอาสีที่เหมือนกันเป๊ะ พอเราผ้าปักด้านปักลงไปตัวผ้านะคะ มันจะทำให้ดำนะคะ มันก็จะแบบทำให้ เส้นด้ายดำนะคะ มันก็จะทำให้ดูแบบดูไม่สวยนะคะ นี่วิธีการเลือกสีผ้านะคะ เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ เอาไปใช้กันนะคะว่าอย่าเลือกสีที่เหมือนกับสีผ้าม่านนะคะ เราต้องเลือกสีให้อ่อนกว่าผ้าม่านนิดนึงนะคะ แล้วเวลาเราเย็บออกมาจะสวยค่ะนะคะ ต่อไปค่ะเราก็จะขึ้นหัวให้ดูนะคะ แล้วพิมพ์จะขึ้นหัวให้ดูนะคะว่าเราขึ้นหัวผ้ายืดอย่างไรนะคะนะคะ เราขึ้นแบบไหนนะคะ เพื่อนๆดูตามพิมพ์เลยนะคะนะคะ ขึ้นนะคะ เราก็ใช้ หนึ่งตีนผีนะคะ เบอร์นะคะ เบอร์ที่ใช้ห้ามลืมนะคะ สองจุดห้า หรือ สาม ก็ได้นะคะ เราดึงหัวเคมีนะคะ เราดึงนะคะ เราดึงแค่นิดเดียวพอค่ะ ดึงแค่ ดึงแค่ให้เรารู้ว่าเราดันผ้าไว้ในในดันผ้าเอาไว้ในตัวตัวอ่าเคมีค่ะ ดันผ้าเอาไว้ในตัวผ้าว่ามันสุดผ้านะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องดันให้สุดนะคะ นี่ค่ะ เหมือนที่พิมพ์นะคะ ใช้มือนี่นะคะ ดันให้สุดนะคะ ถ้าเราดันไม่สุดเวลาเราไปขึ้นงานหัวมันจะเป็นสลับฟันปลา มันจะดูไม่ปานีตแล้วก็ไม่เรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าบางคนไม่รู้ก็คือได้นะคะ แต่เราจะทำให้เป็นมาตรฐานของร้านของเรา เราจะทำยังไงนะคะ เราก็ต้องทำตามที่เราเรียนมานะคะ ดันให้สุดนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราหยุดวิดีโอไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเย็บเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะมารีวิวให้ชมต่อนะคะ มาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราเดินสุดตะเข็บนะคะ เทคนิคนี้นะคะ สามารถขึ้นได้ทั้งม่านจีบและม่านตาไก่นะคะ ม่านรอนนะคะ ม่านรอนที่เป็นลารางรางไข่ปลา สามารถใช้เทคนิคนี้ได้นะคะนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เราจะเห็นเส้นเดียวเลยนะคะ เราจะไม่มีสองเส้นนะคะ เราจะมีเส้นเดียวนะคะ ลูกค้าเอาไปแขวนจะสวยทั้งด้านหน้าและด้านหลังถามว่าจำเป็นไหม ไม่จำเป็นค่ะ ไม่มีลูกค้าคนไหน หรือว่าไม่มีเพื่อนบ้านคนไหนดูผ้าม่านเราจากด้านหลังนะคะ ทุกคนจะดูที่ข้างด้านหน้านะคะ แต่มาตรฐานของร้านนะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ร้านพิมพ์นะคะ เดินตะเข็บเดียวค่ะนะคะ ตาไก่นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะบวมแบบนี้ค่ะนะคะ เนี่ยมันจะบวมแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย เราจะทำอย่างไรนะคะเวลาลูกค้าไปซักนะคะ ไม่ให้มันบวมนะคะ ง่ายๆค่ะนะคะ ก่อนที่เราจะเดินหัวนะคะ เราจะต้องรูดผ้าก่อนนะคะ รูดผ้าลงไปบนจักรนะคะ รูดผ้าไปอย่างนี้ค่ะนะคะ รูดผ้าไปบนจักรนะคะ ว่าเราที่ถามว่าที่เรารูดนี้รูดเพื่ออะไรนะคะ รูดเพราะเราจะดูว่าสัมผัสว่าข้างในมันมีเศษด้ายหรือเปล่านะคะ รูดว่าผ้ามันล้างไหมนะคะ เส้นด้ายมันตรงไหมนะคะ ถามว่าจำเป็นไหม ไม่จำเป็นค่ะนะคะ แต่ถามว่าทำไมถึงต้องทำ มันเคยมือ มันชินมือค่ะนะคะ นะคะ เสร็จแล้วค่ะเราก็มาดูนะคะ ด้านหน้านะคะว่าเนี่ยลายมันตรงไหมนะคะ เราดูลายว่ามันได้ไหมนะคะ ถ้าลายไม่ได้นะคะ เราก็ดึงใหม่นะคะ ดึงกลับมาให้ลายมันตรงนะก็ถามว่าจำเป็นไหมนะคะ ไม่จำเป็นค่ะนะคะ มันได้หมดนะคะ แต่ว่าเราทำเพื่อเป็นมาตรฐานเนาะแต่อย่าลืมนะคะ ถ้าผ้ามีลายต้องตรงนะคะ ต่อไปนะคะ พิมก็จะเดินหัวแล้วค่ะนะคะ เราจะเดินกดเคมีแล้วนะคะ เราเดินกดนะคะ ตีนผีนิดเดียวค่ะนะคะ ไม่ถึงหนึ่งตีนผีหนึ่งกระเบียดนะคะ เราจะต้องให้เล็กกว่าหนึ่งกระเบียดนะคะ เราก็จะต้องให้เสมอกันด้วยนะคะนะคะ ถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นค่ะ ไม่ต้องเสมอก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องเท่ากันก็ได้นะคะ เพราะว่าเวลาเราเย็บแรงจักถีบแรงหน่วงของมือเรามันบางคนมันไม่เสถียรนะคะ เราเอาที่เราถนัดและเอาที่เราทำได้นะคะ ค่อยๆหัดทำไปเรื่อยๆนะคะนะคะ เย็บไปขานะคะ เดี๋ยวเราขอหยุดวิดีโอไว้ตอนนี้ก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเดินแล้วนะคะ เราเดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เราเดินแล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆนะคะ มาดูใกล้ๆกันนะคะ ว่าฝีเข็มเรานะคะ เนี่ยพอดีเป๊ะเลยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะโฟกัสนะคะเห็นไหมคะจะพอดีแล้วก็ขนานไปกับตัวผ้าตาม่านตาหัวม่านตาไก่เลยนะคะ เวลาเพื่อนๆนะคะ เวลาลูกค้าไปซักนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เด้งคงทนแข็งแรงนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเราดึงนะคะ เราดึง ผ้านะคะที่เป็นหัวม่านตาไก่อย่างไรนะคะ ไม่ให้ยืดแล้วก็ไม่ให้ย้วยแล้วก็ไม่ให้ย่นนะคะ เพื่อนๆนะคะลองเอาไปทำตามที่พิมพ์บอกนะคะ วันนี้พิมพ์ให้คุณมาให้ความรู้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณพิมพ์ร้านม่านสวย SP นะคะ ทางช่อง YouTube นะคะ และก็ช่อง Facebook นะคะ ที่เป็นเพจของร้านนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ อย่าลืมทำตามกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ